แม้คุณจะพูดไม่เก่งก็ขายได้มากขึ้น 2 - 10 เท่า เพียงแค่นำเสนอให้เป็นเท่านั้น ผมเข้าใจดีว่าการพูดขายในคลิปหรือในไลฟ์มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในเรื่องการพูดเลย ผมเองก็เคยเป็นคนแบบนั้น และบางทีตอนนี้ก็ยังเผลอเป็นอยู่บ้าง แต่โชคร้ายหน่อยนะครับ ถ้าคุณไม่ขายเงินในกระเป๋าของคุณก็ไม่มีทางเพิ่มขึ้นได้แน่ๆ ซึ่งไม่ต้องกังวลไป แม้คุณจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง คุณก็ยังคงทำเงินได้ เพราะการพูดเพื่อขายไม่ใช่สักแต่ว่าพูดอะไรออกมาก็ได้ ถ้ามันพูดอะไรออกไปก็ได้ ทุกคนที่ออกมาพูดก็คงทำเงินได้กันหมดแล้ว แต่ความจริงคือมันไม่ใช่เลย คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองนะฮะ แต่คุณจำเป็นต้องรู้โครงสร้างในการพูดและเรียบเรียงมันก่อนที่คุณจะพูดขายทุกครั้ง ผมเองก็ทำแบบนั้นที่คุณเห็นผมพูดคล่องๆแบบนี้ผมก็เตรียมตัวมาแล้วทั้งนั้น โครงสร้างนี้มาจากนักสร้างแบรนด์แถวหน้าในประเทศไทยคุณดลชัย ซึ่งเขาบอกเอาไว้ว่า เวลาก่อนที่จะพูดขายอะไรให้ควักหัวใจของคนดูออกมาให้ได้ซะก่อน ฟังดูแล้วเหมือนหนังฆาตกรรมมากเลย จริงๆมันไม่ได้โหดแบบนั้นนะฮะ ไอการที่คุณควักหัวใจออกมาเนี่ยมันคือการที่คุณแสดงนิสัยหรือความสนใจบางอย่างที่เหมือนกับกลุ่มคนฟังของคุณ เช่นถ้าคุณจะขายเก้าอี้เพื่อสุขภาพให้กับคนทำงานนะฮะ ผมก็จะเชื่อมโยงกับลูกค้าว่านั่งทำงานทั้งวันวันละ 8-12 ชั่วโมง ไม่ได้ลุกไปไหนเลย เริ่มมีอาการปวดหลังแล้วจะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย หลังจากนั้นก็บีบมะนาวใส่หัวใจที่คุณควักออกมานั่นแหละ มันคือการทำให้เขากลัว เช่น ถ้าคุณปวดหลังมากๆ ระวังเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทนะฮะ คือถ้ามันเป็นแล้วมันต้องผ่าตัดข้างหลังเลยนะ น่ากลัวโคตรๆเลย แค่คิดก็เสียวสันหลังวาบแล้ว เห็นไหมพอคุณบีบมะนาวใส่หัวใจของลูกค้าปุ๊บ เขาจะเข้าใจปัญหาในทันที แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยเอาน้ำเย็นเนี่ยมาราดมาค่อยๆลูบ มันคือการนำเสนอทางแก้ปัญหาด้วยสินค้าของเราผมจะพูดต่อจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ อาการเหล่านั้นจะหายไปแก้ที่ต้นเหตุก่อนที่มันจะสายเกินไปกันดีกว่า เกือบ 90% ที่ปวดหลังมีสาเหตุมาจากเก้าอี้ ใช่เก้าอี้ที่คุณนั่งนั่นแหละ ผมเลยค้นหาว่ามันมีเก้าอี้แบบไหนไหมที่จะนั่งแล้วมันไม่ปวดหลังดีต่อสุขภาพ จนผมได้เจอเก้าอี้สุขภาพตัวนี้ มันมีระบบโครงสร้างที่เป็นไปตามแนวกระดูกสันหลังทำให้เวลาเรานั่งทำงานเนี่ยนานๆนะเก้าอี้มันจะระนาบไปกับแนวกระดูกสันหลังของเราทำให้เราไม่ปวดหลังประมาณนี้แล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นไหมว่าไม่ต้องพูดเก่งก็ขายของได้แล้ว คนก็อยากซื้อแล้ว ผมเชื่อว่าใครบางคนที่กำลังปวดหลังแล้วนั่งดูคลิปนี้อยู่เนี่ย จากการนั่งทำงานนะ คงได้มีไป search หาเก้าอี้สุขภาพกันบ้างแหละ ดังนั้นจำให้ขึ้นใจ ควักหัวใจของลูกค้าออกมา บีบมะนาวใส่แล้วเอาน้ำเย็นมาลูบซะ สุดท้ายนี้ถ้าคุณมีโครงสร้างในการนำเสนอดีๆ แบบนี้ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นขนาดไหนกันครับ